เฮ้ยดูนั่นดิดูบนฟ้านั่นดิเฮ้ยตัวอะไรอะตัวอะไรอะโหเท่จังเลยอะบนฟ้านั่นไงดูไงดูดิ
มันฟ้านั่นอะไรอะ
โอ้โห โหโคตรเท่เลยดู ดูดิลงลงมาแล้วลงมาแล้ว โอ้
ปิดปากปิดจมูกทุกครั้งที่ไอหรือจาม หลีกเลี่ยงการขยี้ตาและล้างมือบ่อยๆ เท่านี้ก็ช่วยห่างจากโรคหวัดทุกชนิดได้แล้วครับ
เคล็ดลับง่ายๆเอาไว้ดูแลตัวเองทุกวัน แล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆจะอยู่กับคุณทั้งชีวิตปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
หมวกกันน็อกช่วยชีวิตหนุ่มวัย สิบแปด ปีขี่รถจักรยานยนต์ชนรถกระบะกลางลำหลังเลี้ยวตัดหน้าแค่เจ็บคางแตก ชลประทานตราดเผยปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำเพียงพอใช้ในช่วงฤดูแล้งด้านประปาคลองใหญ่ปรับแผนปล่อยน้ำรองรับการขาด จังหวัดตราดและองค์การบริหารส่วนตำบลไม้ลูดแก้ไขปัญหาพื้นที่ทิ้งขยะในเขตเศรษฐกิจพิเศษโดยการใช้ที่ดินแปลงตะกา หมวกกันน็อกช่วยชีวิตหนุ่มวัย สิบแปด ปีขี่รถจักรยานยนต์ชนรถกระบะกลางลำหลังเลี้ยวตัดหน้าแค่เจ็บคางแตกบริเวณหน้าป้อมยามบ้านท่าพริกตำบลท่าพริกอำเภอเมืองจังหวัดตราดร้อยตำรวจโทหญิงชมพูนุชสิงห์สถิตพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดได้รับแจ้งมีอุบัติเหตุรถยนต์และรถจักรยานยนต์ชนกันมีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งราย หลังรับแจ้งจึงเดินทางไปที่เกิดเหตุพร้อมประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดเดินทางรับผู้บาดเจ็บ ในที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์หมายเลขทะเบียนหนึ่งกขแปดห้าห้าหนึ่งตราดล้มอยู่บริเวณเกาะกลางถนนทราบชื่อคนขับชื่อนายวิทยวัฒน์เจาะสุนทรอายุสิบแปดปีพักอาศัยอยู่ที่ตำบลวังกระแจะอำเภอเมืองจังหวัดตราดได้รับบาดเจ็บคางแตกอยู่ในอาการมึนงงขณะที่ยังสวมหมวกกันน็อกแบบเต็มใบคาศีรษะอยู่เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลกรุงเทพตราดส่วนคู่กรณีเป็นรถยนต์กระบะโตโยต้าหมายเลขทะเบียนบส เจ็ดสองแปด ราชบุรี เป็นรถรับส่งคนงานก่อสร้างถนนสุขุมวิท สภาพรถประตูและกระจกข้างคนขับยุบและแตกเสียหาย ทราบชื่อคนขับชื่อนายสุนทรไม่ทราบนามสกุล เบื้องต้นสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์ทราบว่าเวลาเกิดเหตุมีฝนตกลงมาอย่างหนักทำให้การขับขี่รถยากลำบาก ซึ่งรถยนต์คู่กรณีกำลังเลี้ยวกลับ ปรากฏว่ารถจักรยานยนต์ของผู้ได้รับบาดเจ็บที่ขี่มาทางอำเภอคลองใหญ่ พุ่งชนกลางลำ แม้ว่าผู้ได้รับบาดเจ็บจะเบรกแล้ว แต่เนื่องจากถนนลื่นส่งผลให้เจ้าของรถจักรยานยนต์บาดเจ็บ ซึ่งโชคดีที่ผู้ได้รับบาดเจ็บสวมหมวกกันน็อก สามารถป้องกันศีรษะจากอุบัติเหตุในครั้งนี้อย่างดีอย่างไรก็ตามร้อยตำรวจโทหญิงชมพูนุชสิงห์สถิต พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดจะเรียกคู่กรณีทั้งสองฝ่ายมาสอบปากคำอีกครั้ง เพื่อหาผู้กระทำผิดและชดใช้ความเสียหายต่อไป จังหวัดตราดและองค์การบริหารส่วนตำบลไม้ลูดแก้ไขปัญหาพื้นที่ทิ้งขยะในเขตเศรษฐกิจพิเศษโดยการใช้ที่ดินแปลงตะกาดใช้เงินงบประมาณ สี่สิบเจ็ด ล้านบาทจากคณะรัฐมนตรี นายประธานสุรกิจบวร รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเปิดเผยว่าจากการที่ทางอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดเป็นพื้นที่ตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษและมีพื้นที่ แปดร้อยแปดสิบ ไร่ในการพัฒนา ซึ่งยังมีพื้นที่กันไว้ ห้าสิบ ไร่เป็นพื้นที่ทิ้งขยะที่ยังไม่สามารถแก้ไขได้ ทางจังหวัดได้เสนอเรื่องการแก้ไขปัญหาขยะมูลฝอยในที่รัฐพัสดุเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตราดให้รัฐบาลได้แก้ไข ซึ่งล่าสุดคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบจัดสรรงบประมาณวงเงิน สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งหก ล้านบาท โดยให้องค์การบริหารส่วนตำบลไม้ลูดเป็นหน่วยงานรับผิดชอบ และให้ขอรับการสนับสนุนงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า งบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นโดยให้ทำความตกลงในรายละเอียดกับสำนักงบประมาณ ขณะนี้สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดตราดและองค์การบริหารส่วนตำบลไม้ลูดได้เร่งดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องแล้ว ในส่วนของการขอใช้พื้นที่สาธารณะ แปลงตะกาศคลองเจดี เป็นพื้นที่จัดทำโครงการระบบกำจัดขยะ ซึ่งนายสุรศักดิ์อินทรประเสริฐนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไม้ลูดเปิดเผยว่าทางองค์การบริหารส่วนตำบลไม้ลูดได้ยื่นคำร้องขอใช้ที่สาธารณประโยชน์ตามมาตรา เก้า แห่งประมวลกฎหมายที่ดินต่อนายอำเภอคลองใหญ่ ตามคำขอลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และคณะกรรมการได้พิจารณาแล้วมีมติเห็นควรอนุมัติให้องค์การบริหารส่วนตำบลไม้ลูดใช้ที่ดินแล้ว โดยให้ขอความเห็นชอบจากกระทรวงมหาดไทยก่อนและกระทรวงมหาดไทยได้มีคำสั่งเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้า ร้อยห้าสิบเก้า อนุมัติให้องค์การบริหารส่วนตำบลไม้ลูดใช้ประโยชน์ในที่ดินแปลงดังกล่าวทั้งแปลงได้ มีกำหนดระยะเวลา ห้า ปี ตามในข้อ ยี่สิบสอง วงเล็บ สอง ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย โดยกำหนดเงื่อนไขว่าผู้ขอหรือองค์การบริหารส่วนตำบลไม้ลูดจะต้องดำเนินการถอนสภาพที่ดินโดยใช้งบประมาณของตนเองให้แล้วเสร็จก่อนครบอายุการอนุญาตและเสียค่าตอบแทนให้แก่รัฐตามมาตรา เก้าสิบเอ็ด แห่งประมวลกฎหมายที่ดินขณะนี้อยู่ระหว่างเสนอผู้ว่าราชการจังหวัดตราดพิจารณาลงนามในใบอนุญาต
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถคุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทางเจ็ดวันอนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิดช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราดโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรดโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัยโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
ชลประทานตราดเผยปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำเพียงพอใช้ในช่วงฤดูแล้ง ด้านประปาคลองใหญ่ปรับแผนปล่อยน้ำรองรับการขาดแคลนพร้อมลดแรงดันน้ำในเวลากลางคืน นายสมคิดสัมมาหัวหน้าฝ่ายจัดสรรน้ำโครงการชลประทานตราดเปิดเผยว่าสถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำหลักสามแห่งของจังหวัดตราดประกอบด้วยอ่างเก็บน้ำคลองสนอำเภอบ่อไร่มีการกักเก็บอยู่ร้อยละ แปดสิบห้าจุดห้าสอง หรือจำนวน ห้าสิบห้าจุดห้าแปดแปด ล้านลูกบาศก์เมตร อ่างเก็บน้ำของห้วยแรงอำเภอเมืองปริมาณกักเก็บร้อยละ เก้าสิบสามจุดสามสอง หรือ สามสิบสี่จุดสามสี่หนึ่ง ล้านลูกบาศก์เมตร และอ่างเก็บน้ำเขาระกำอำเภอเมืองปริมาณเก็บกักอยู่ที่ร้อยละ แปดสิบหกจุดศูนย์หก หรือจำนวน สี่สิบเอ็ดจุดศูนย์สี่ ล้านลูกบาศก์เมตร นายสมคิดกล่าวว่าช่วงนี้จังหวัดตราดเข้าสู่ฤดูแล้งมาแล้วสองเดือนซึ่งปริมาณเก็บกักน้ำของชลประทานมีมากพอที่จะรองรับการใช้น้ำของทั้งเกษตรกรและประชาชนทั่วไปซึ่งปริมาณน้ำจำนวนนี้มีมากกว่าปีที่ผ่านมา คลองใหญ่จัดการแข่งขันกีฬาอนุบาลสัมพันธ์อำเภอคลองใหญ่ครั้งที่สามประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่สนามโรงเรียนอนุบาลวัดคลองใหญ่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดนายอาภากรเจริญผลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองใหญ่เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาอนุบาลสัมพันธ์คลองใหญ่ โดยมีว่าที่เรือตรีธนพงศ์บุญวาทีประธานศูนย์เครือข่ายสถานศึกษาอำเภอคลองใหญ่นำคณะกรรมการอำนวยการจัดการแข่งขันและคณะครูอาจารย์แต่ละโรงเรียนในพื้นที่อำเภอคลองใหญ่ทั้ง สิบสาม โรงเรียนเข้าร่วมงาน ว่าที่เรือตรีธนพงศ์กล่าวว่าการแข่งขันกีฬาอนุบาลสัมพันธ์อำเภอคลองใหญ่มีการแข่งขันทั้งหมด หก ประเภท การแข่งขันปั่นจักรยาน การแข่งขันวิ่ง การแข่งขันกระโดดไกล การแข่งขันโยนบอลลงตะกร้า การแข่งขันชักเขย่อ ซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้เพื่อเป็นการเสริมสร้างพัฒนาการทั้งสี่ด้านแก่เด็กปฐมวัย อันได้แก่การพัฒนาด้านร่างกาย อารมณ์สังคมและสติปัญญา เป็นการเสริมสร้างความรัก ความสามัคคี มีน้ำใจเป็นนักกีฬา แก่เด็กปฐมวัย และอัจฉริยภาพด้านการกีฬาแก่เด็กปฐมวัย อีกทั้งหาตัวแทนนักกีฬาระดับประถมวัยของอำเภอคลองใหญ่ เข้าร่วมแข่งขันในการแข่งขันกีฬานักเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราดต่อไป
วันนี้เห็นคนเขาเผาพริกเผาเกลือแช่งกัน เวลาเขาแช่งกันก็มักจะเผาพริกเผาเกลือด้วยความเครียดแค้นขอให้มันเป็นอย่างนั้นขอให้มันเป็นอย่างนี้ นะหยิบเกลือใส่เข้าไป แค้นกัน อาฆาตกัน ในขณะที่เผาพริกเผาเกลือแช่ง ควันมันจะไปไหนล่ะท่าน มันก็กลบอยู่ในบ้านของตัวเอง ควันมันก็รมเข้ามาหน้าของตัวเอง เมื่อเผาแล้วไม่ได้ดูทิศทางลม ไม่ได้ดูอารมณ์ ว่าอารมณ์นี้มันไม่ใช่อารมณ์รักไม่ใช่อารมณ์ดี เป็นอารมณ์ร้าย มันก็เข้ามาแสบหูแสบตาแสบเผ็ดตัวเอง ก่อนที่จะโกรธถึงขนาดกับเผาพริกเผาเกลือแช่งกัน อาตมาก็เชื่อว่าต้องมีความเครียดแค้นแบบถึงที่สุด สภาวะใจไม่ดีเลย ดังนั้นเวลาเผาแช่งใครแน่นอน แสบหูแสบตาก็คงไม่ได้เกิดขึ้นที่ใครมากเท่ากับที่ตัวเอง ลูกหลานในบ้านก็เห็นอารมณ์ของพ่อแม่ ก็รู้สึกว่าไม่ได้เป็นมิตร บ้านก็ร้อนพอลูกร้อนสามีภรรยาร้อนที่ทำงานร้อน เมื่อเผาแช่งกันสุดท้ายที่สุดมันก็กลับมารมหูรมตาให้ตัวเองต้องเจ็บปวด วันนี้อย่าได้เบียดเบียนใคร อย่าได้เผาแช่งใครเพราะควันมันไม่ได้ไปไหน มันก็กลบมาทำให้เราต้องแสบหูแสบตา อยู่นั่นเอง ต้องขอจบก่อนนะโยมนะ เพราะมันแสบตาเหลือเกิน เจริญพร